ซินเจียยู่อีซินนี่หัวใจ
ซินเจียยู่อีซินนี่หัว
ทักทายไปยังคณะศิษย์และผู้ติดตามเพจ AcharnCho ทุกคนวันนี้ AcharnCho มาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นงานตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ
และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เทศกาลตรุษจีนชาวสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจัดกันที่อุทยาน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จัดกันที่อุทยานมังกรสวรรค์ค่ะ และก็ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะคะ และในปีนี้นะคะจัดภายใต้ชื่อตรุษจีนสุพรรณบุรี มหัศจรรย์ สิบหก ปีมังกรสวรรค์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ อะไรแล้วนั่น และเตรียมพบกับหลากหลายกิจกรรมเพิ่มความมงคล อนุรักษ์วัฒนธรรม และ จัดเต็มกับความบันเทิงค่ะ
เราจะพาไปชมบรรยากาศงานตรุษจีน
ค่ะ
สิบหก ปี อุทยานมังกรสวรรค์แห่งจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ โอ้ยนี่อะไรคะอาจารย์
นี่เลยมาถึงนี้ นี่เรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี
อ๋อ
สวยงามอลังการงานสร้างเห็นไหมมีมังกรองค์เบ้อเร่อเลย
โอ้
องค์ใหญ่มาก เห็นไหมมังกรใหญ่ไหม ใหญ่มากมังกร
ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ย โอ้โห
ใหญ่มากใหญ่มากค่ะอาจารย์
มังกรใหญ่มาก เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ไหม
ไม่เคยเห็นอย่างขนาดนี้เลย
ที่นี่แหละโอ้ยอลังการงานสร้าง
ใช่ค่ะโอ้ใหญ่มาก
มังกรใหญ่ต้องสุพรรณบุรีเลย
ใช่ค่ะ
อ่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ที่นี่ แค่กระถางธูปทองเหลืองก็อลังการแล้ว
อ๋อ เอาอาจารย์ทำไมต้องมีมังกรอยู่ข้างๆกระถางธูปด้วยอะคะ
เพื่อเสริมบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
ถ้าเป็นสายไทยต้องมีพญานาค
ค่ะ
วัดวาอาราม
อืม
ถ้าเป็นสายจีนต้องมีมังกร
อ๋อ
อ่า
แบบนี้นี่เอง
ใช่ ถ้าใครมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีเชิญได้
ค่ะ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี
อ๋อ คือต้องมากราบไหว้ท่านก่อน
มาขอพรที่นี่ได้เลย
ค่ะ
ที่นี่เป็นอุทยานถูกไหม
ใช่ค่ะ เป็นอุทยานมังกรสวรรค์ค่ะอาจารย์
อุทยานมังกรสวรรค์
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เรียกว่าหมู่บ้านมังกรสวรรค์
โอ้ยมีหมู่บ้านด้วยอ๋อ
หมู่บ้านมังกรสวรรค์เราเราพาเข้าไปดูในหมู่บ้าน
อ๋อไปเลยค่ะอาจารย์
ถ้าใครอยากมองบรรยากาศอุทยานได้รอบๆแล้วเยอะ
ค่ะ ทำยังไงดีอะคะ
ๆวิธีการง่ายๆขึ้นไปบนหอชมวิว
ยังไงคะอาจารย์ โอ้
แม่หอชมวิวเขาขึ้นไปกันเต็มเลยหอชมวิว
ย โอ้โห
สาวพราวอยากขึ้นไปหอชมวิว
อยากขึ้นค่ะ
เอานั้นก็ขึ้นไปดูดิ
ได้เลยสิคะ ต้องพาผู้ชมทางบ้านไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะอาจารย์
เอาเขาปิดอ่ะ
เอา
ปิดลิฟต์ต้องขึ้นบันได
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดค่ะ เอาสักหนึ่งชั้นพอไหมคะอาจารย์
<laughs>
โอ้แค่ชั้นแรกก็เห็นวิวขนาดนี้แล้วนะคะ
อ่า
โอ้โห
ร้อนน้ำลายเด็ดดวงเลยดวงเลย
อาจารย์ขอโทษค่ะ
สกปรกเป็นคนสกปรกอะไรไอ้สามเท้าเนี่ย ขึ้นมาก็จะเห็นวิวบรรยากาศนี่นี่แค่ชั้นนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องอีกชั้นหนึ่งจะดูวิวดีนะเอออีกชั้นหนึ่ง
อีกชั้นนึง
อ่าตรงนี้ลมเย็นดี
โอ้ ดีค่ะดีค่ะ
อ่าชั้นเนี้ยลมเย็นดี
อุ้ยเย็นจริงค่ะเย็นจริงๆค่ะ
ลมเย็นลมเย็นชั้นนี้
โอ้
龙奔龙流，万里滔滔江水永不休。淘尽了世间事，还作滔滔一片小流。
อีกหนึ่งจุดเช็คอินหมู่บ้านมังกรสวรรค์
อ๋อ
ที่นี่เลย
ต้องถ่ายรูปตรงนี้เลยสวยๆใช่ไหมคะอาจารย์อ่า
อ่าถ่ายรูปแอปสวยเลยตรงเนี้ย
แล้วก็ถ่ายกับน้ำพุได้
อ่าทรงวาด
อ๋อทรงวาด
อ่าทรงวาด
ทรงวาด
สาวพราวเนี่ยถ้ามาร้านนี้สิ่งแรกที่อยากจะซื้อซื้ออะไร
ถ้าหนูอยากจะมาซื้อใช่ไหมคะก็คือว่าซื้อไอติมค่ะ
โอ้
<laughs>
ถ้าพี่ตีมาร้านนี้มึงรู้ไหมพี่ตีจะซื้ออะไร
ซื้ออะไรล่ะคะหนูจะไปรู้ได้ไง
ไม้เกาหลัง
เฮ้ย
แล้วไอ้ตองขับรถ
ค่ะ
คนขับรถขับพี่ตีนั่งข้างๆเป็นบริการก็จะตอบวอ
อืม อ๋อค่ะ
เป็นห่วงคันหลังตลอด เมื่อเป็นห่วงคันหลังต้องใช้ไม้กันเกาหลัง
<laughs> ไม้เกาหลัง
แต่จริงๆไม่ใช่ที่ใช้ไม้เกาหลังไม่ใช่เพราะอะไรหรอก
เพราะอะไรคะ
พี่ตีเป็นคนมีเบื้องหลังตลอด
อุ้ยมีเบื้องหลังเหรอลึกลับเหรออาจารย์
ถอดเสื้อมาปุ๊บโอ้โหเป็นคนที่มีหลักโหราศาสตร์
อะไรอ่ะอาจารย์
มีดวง
โอ้ดวง
มีดวงแกเลยใช่ไม่ใช่ไม้เกาหลัง
โอเคเข้าใจ
แกรกแกรกแกรก
เข้าใจแล้ว
เสร็จแล้วไอ้ดวงดวงขอบขาวๆจะติดอยู่ที่ขอบไม้เกาหลัง
เอาเหรอคะ
แกก็จะมา
อ๋อ
แมวกวัก
อืมแมวกวักก็ม
แมวีกวักก็มีไหมอ่าเลือกต้องเลือกแมวที่กวักเข้าหา
เหรอคะ
มือสูงสูง
ค่ะอาจารย์
จะกวักเงินกวักทองดี
อ๋อ
ถ้ากวักต่ำๆเงินก็จะได้ต่ำกวักสูงสูงเงินก็จะได้สูงสูง
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
อ่า เป็นอาวุธขาตั้งไม้
โปรดิเยโปรดิเยไหมคะนี่
อะไรนะ
เนี่ยโปรดิเยโปรดิเย เนี่ย
โปริเยโปริเยโปเยโปโลเย
เอาแล้วอาจารย์
โปลิเยโปลิเย
ไอ้ถามจริงจริงเหรอ
มึงกำลังจะเป็นโปลิโอป่ะเนี่ย
จริงเหรออาจารย์โอ้ยเขินจัง โอ้ย
มุกอะไรของมึงเนี่ย ไอ้ไอ้นี่กูว่าน่าจะผิดจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าผิดจริงแน่นอน โปลิเยโปลิเย
ก็มันแบบมันทันหนังไงอาจารย์หนังอะ
โปเยโปโลเย
อ๋อโอเคโปโลเยใช่อันนั้นแหละ
ไอ้หนังปราบผีอ่ะใช่ไหม หนังปราบผีโปเยโปโลโปเยโปโลเย
อ๋อโอเคค่ะ
โปอะไรมึงมองกันแล้วโปลิเยโปลิเย
ใช่
โปลิเยโปลิเยมึงอะโปลิโอโปลิโอ
โอ้ย
แต่เป็นโปลิโอไม่ได้หรอกเราอะ
ทำไมอ่ะ
ขาใหญ่
เออขาใหญ่ค่ะ
โปลิโอต้องขาเล็ก โหนี่สวยนะเนี่ย
สวยค่ะ
เป็นไม้แท้ด้วยเนี่ยไม้จริงไม้จริง
เหรอคะอาจารย์ อ๋อ
ไหนๆเราก็เข้ามาในร้านแล้วเราต้องอุดหนุนมีโลโก้ยันอย่างเนี้ยกระบี่ปราบผี
อืม
พี่ตีเข้ามาพี่ตีจะรู้ดีเนี่ย
พี่ติคือคอหนังจีน
เนี่ยกระบี่ปราบผีนะ เพราะว่ามีสัญลักษณ์นี้ ไอ้พระบอกว่า โปลิเยโปลิเย หนังอะไรวะ
โอ้ ไม่น่าพูดเลยอะพลาดมากอะ
พี่ตีเดินหนีแล้ว โปเยโปโลเย
หนูขอโทษค่ะหนูพูดผิด
โปลิเยโปลิเย
พูดอีกแล้วผิดตลอดเลยอ๋อ
เป็นพิธีกรที่ไม่เคยพูดถูกในชีวิต พูดผิดทุกเรื่อง
ใช่
อ๋อภาษาจีนโอ้สะดวกเลยวะ
เข้าไปข้างใน
ชิมหนูชิอาลาชิอามาชิอามา
โอ้ อาจารย์มีเชื้อจีนด้วยเหรอคะ
ชาลามาชิมาลา
อ๋อ
อาชีเฉียวหัวหัวหำเหี่ยวะ
เฮ้ย
มีชงหน้าหลาย
ว่า
อ่านี่เขาพูดได้นะอาจารย์
เอออ่ะตอบตอบ
เขาเขาจะบอกว่าเขาจะชกหน้ากูหลายทีแล้ว
นี่เจ๊บอกว่าให้อาจารย์ตอบโต้คุยกันหน่อยอืม
ได้เหรอ
นี่ไงคะ
โอ้ย
ก็พอได้
เป็นยังไงล่ะบักฮานี่วะ
เอาไว้
อ่า
โอ้
อันนี้ต้องภาษาสุพรรณ
โอ้อีลานี่วะ นี่มีหน้ากากอนามัยด้วย
เขาบอกให้สวมค่ะให้สวม
ผ้าอนามัยก็มี
โอ้โห เฮ้ยเจ๊บอกว่า
นะเป็นไงเป็นไงเจ๊เป็นไง มุกเจ๊เป็นไง
ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่มีแต่หน้ากากอนามัยนะเจ๊บอกว่า
แกมผ้าอนามัยก็มี
มีอะไรนะ เมื่อกี้เจ๊ไป
ผ้าอนามัยก็มีอะก็อนามัยก็มี
อ๋ออาแต่ก็
ถุงถุง
อนามัยก็มี
อ๋อ
ถุงก็มี
อ๋อมีถุงก็มีพอดีรุ่นรุ่นผมเนี่ยถุงยาง
เนาะ
ใช้ใช้ไม่ผ่าน
อ๋อทำไมไม่ใช้เหรอคะอาจารย์
ขนาดมันไม่ได้
คือมันมันยะมันยังไง
ระดับอาจารย์โชต้องถุงมือหมอ
โอ้โห มันก็ใหญ่ไป
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะทำไมอ่ะ
ตัดเอาแต่นิ้วก้อย
แมว โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น อย่าไปคิดว่ามันใหญ่ทั้งมือตัดเอาแต่นิ้วก้อยมันใช้เพราะว่าที่ในตลาดมันใช้ไม่ได้ สถานที่ยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ค่ะ
สวยสดงดงาม
ใช่ค่ะ
เราก็ได้พบกับผู้ประกอบการร้านค้า
ใช่
พูดคุยกันอัธยาศัยไมตรีจิตดีมาก
ค่ะอาจารย์
บรรยากาศงานก็อบอุ่นดูเป็นกันเองปีหน้าเราจะไปไหน
ค่ะ ค่ะ
ติดตามกัน
ติดตามตอนต่อไป
อ่า แล้วพบกันใหม่กับโชว์พราวทัวร์เที่ยวกันวันตรุษจีน
พบกันใหม่กับโชว์พราวทัวร์เที่ยวกันวันตรุษจีน
ขอให้ทุกคนที่ดูรายการโชว์พราวทัวร์
ค่ะ
เที่ยวกันวันตรุษจีน
อืม
จงมีแต่สิ่งดีๆมาสู่ชีวิต
ค่ะ
โดยเฉพาะ คนที่ดูแล้วรักชอบกดไลค์กดแชร์
เออ
คอมเมนต์
อ่า
เฉพาะคอมเมนต์ดีๆ
ค่ะ
ขอให้คนที่ทำครบทุกอย่างจงรวยรวยเฮงเฮง
รวยรวย